สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับในช่วง AutoUpdate วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมารู้จักกับรถที่ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกคันหนึ่งเลยของงาน Motor Expo ปลายปีนี้ เพราะว่าทาง NETA ครับนำ Neta S เข้ามาต้องบอกงั้น หลังจากเราคุ้นเคยครับกับทาง NETA ที่นำตัว neta v มาเปิดตัวพร้อมจำหน่ายในบ้านเราในราคาประมาณ 550,000 ต้องบอกงั้นเป็นที่ตื่นตาตื่นใจของผู้บริโภคชาวไทยพอสมควรเลย วันนี้ ต้องบอกว่าอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่จริงๆต้องบอกว่ามีทั้งหมดถ้านับในตระกูลของ NETA เองแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามีทั้งหมดณปัจจุบันคือ 3 โมเดลหลักคือ neta V แล้วก็ neta U Pro และพี่ใหญ่สุด Neta S คันนี้ ซึ่งวันนี้ NETA นำ Neta S เข้ามาโชว์ในเมืองไทย ต้องบอกว่าเป็นคันแรกและคันเดียวครับ กับเวอร์ชันที่ถือเรียกว่าเป็น performance version คือ Neta S นะครับมีรุ่นทั้งหมด 2 รุ่น กับรุ่น LiDAR version ที่ถือว่าเป็นรุ่นที่เน้นระบบอัตโนมัติไดซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่มีระบบอัตโนมัติไดในระดับที่เรียกว่า L4 L4 ที่ถือว่าเกือบจะสูงสุด ถ้าเราเรียงลำดับตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยเรียงตั้งแต่ L1 จนถึง L5 L4 นี่ก็เกือบ top สุดแล้วครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ถือว่า Top of the line ในเรื่องของระบบขับขี่อัตโนมัติ แต่วันนี้เราไม่ได้นำตัวนั้นมา เรานำตัวที่เรียกว่า performance version ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่มีแรงม้ามากที่สุด กับรถ Neta S ที่มีแรงม้ามากถึง 462 แรงม้า ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาจากมอเตอร์คู่หน้าและหลังทำให้รถคันนี้เป็นระบบ all wheel drive ซึ่ง เป็นรถอีกหนึ่งคันที่มีแรงม้าและแรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้าคู่เนี่ยที่มาก แรงบิดระดับ 620 นิวตันเมตร ที่สามารถพาตัวรถเนี่ยพุ่งทะยานในอัตราเร่ง0ถึง100 ใน 3.9 วิ ต่ำกว่า 4 วินะคุณผู้ชม ต้องบอกกันครับว่าในเรื่อง performance ถือว่าไม่ธรรมดา แต่นอกจาก performance ที่ไม่ธรรมดาแล้ว ในเรื่องของระยะทาง Neta S ในรุ่น performance version สามารถทำระยะทางได้มากถึง 650 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาครับในเรื่องนี้ในการพกเจ้าแบตเตอรี่ไซส์ 91 กิโลวัตต์อาวซึ่งถือว่าใหญ่กว่ารุ่น Radar Version ที่มีอยู่ประมาณ 84 กิโลวัตต์อาวเนี่ยขึ้นมาอีกนิดนึง แต่แรงม้ามากกว่า แต่ได้ระยะทางที่ไกลถึง 650 กิโลเมตร ซึ่งถือว่า ด้วยรูปทรงด้วย performance แล้วต้องบอกว่าเขาคือรถซีดานในสไตล์สปอร์ตซีดานที่ถือว่าคุณผู้ชมหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะซีดานสไตล์สปอร์ตคันนี้เนี่ยเขาควรจะอยู่ในไซส์ไหน เขาอยู่ในไซส์ D segment หลายคนจะมองนึก D segment ไม่ออกนึกง่ายๆครับ ในแบรนด์ตอนนี้เราคุ้นเคยอย่าง Toyota Camry หรือ Honda Accord หรือ Mercedes-Benz E-Class นี่ถือเป็น D segment ทั้งหมด และเจ้า Neta S คันนี้ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่ง รถไฟฟ้าที่ถือว่า มาแรงและกำลังได้รับความสนใจอย่างมากที่ประเทศจีนที่ในการเปิดตัวครั้งแรก ซึ่งวันนี้ Neta พามาได้ชม ภายในรถครับยังมีความโดดเด่นอีกหลายอย่าง นอกจากคุณภาพในการประกอบที่ดีเยี่ยมแล้ว หลังคา panoramic glass roof ที่เป็นหลังคากระจกทั้งบาน มาพร้อมระบบตัดแสงอัตโนมัติ ตัด UV cut มีมาให้ครบ แต่นอกจากนั้นแล้วความทันสมัยภายในก็ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาสำหรับความทันสมัยภายใน ซึ่งเราจะสังเกตได้อย่างหนึงครับ ใน performance version จะมีอย่างเลยก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องในรถ ประตูปีกนก ซึ่งต้องบอกว่าใน performance version จะเป็นรุ่นเดียวครับของในตระกูล Neta S ทั้ง 2 รุ่น เป็นรุ่นเดียวที่คุณจะได้ประตูไฟฟ้าปีกนก รถคันนี้เป็นรถ 4 ประตู แต่ประตูคู่หน้าถูกออกแบบให้สามารถควบคุมการเปิดด้วยไฟฟ้า เปิดแบบปีกนกให้ความโดดเด่น และถือว่าสวยเท่สปอร์ต ภายในครับต้องบอกว่ามาพร้อมความทันสมัย gadget ที่เขาเรียกว่าที่อัดแน่นและจัดเต็ม เรื่องแรกเลยง่ายๆเลยครับ กับชุดจอหน้าจอที่มีทั้งหมด 4 จอต้องพูดอย่างนี้ 4 จอมีตรงไหนบ้าง จอมาตรวัดขนาด 13.3 ซึ่งถือว่าใหญ่และ โชว์ข้อมูลได้อย่างเต็มที่สำหรับจอมาตรวัด และ จอคอนโซลกลางที่เป็นจอ multifunction ขนาดใหญ่ถึง 17.6 นิ้ว ซึ่งถือว่าเป็นจอที่แสดงผลข้อมูลฟังก์ชันต่างๆ ที่ถือว่าใหญ่มากในปัจจุบันครับ แต่ที่สำคัญเลยครับเขายังมีอีกหนึ่งจอในฝั่ง Passenger ซึ่งเมื่อกี้ Driver ไปแล้ว นี่ฝั่ง Passenger ฝั่ง Passenger ยังมีจอขนาด 12.3 แยกอิสระ คนนั่ง คนดู คนขับใช้จอที่แยกกันเลย และมีหนึ่งจอครับที่เป็นจอแสดงผล Heads Up Display สำหรับฝั่งคนขับที่แสดงผลแบบ เขาเรียกว่า Visual เป็น Visual 3D ที่แสดงผลขึ้นบนหน้าปัดรถบนกระจกรถ ให้เราเห็นได้หลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ระบบนำทาง ซึ่งตรงนี้เองทำให้เรียกว่า เป็นรถที่มีระบบ gadget ต่าง ๆ เนี่ยล้ำสมัย แต่ไม่ได้ล้ำสมัยแค่นี้นะครับ ถึงแม้ในเวอร์ชั่นที่เรียกว่า Performance Version จะบอกว่ามีระบบที่ไม่ได้เป็นรองรับระบบอัตโนมัติได้เท่ากับระบบในรุ่น LiDAR Version แต่เขาบอกว่าเขาต่างที่เซ็นเซอร์ LiDAR Version เท่านั้น แต่กล้องรอบคัน คุณจะมีกล้องรอบคันถึง 11 ตัว ที่แสดงผลประมวลผลในการขับขี่ และเซ็นเซอร์รอบคันอีกเยอะมาก ต้องบอกคำนี้ ที่เรียกว่าถึงจะไม่ใช่ระบบอัตโนมัติในเลเวล L4 ในเหมือนเจ้า LiDAR Version แต่ใน Performance Version คันนี้ก็ผมว่าน่าจะประมาณ L3 ว่าได้ ในเรื่องของระบบ ที่จัดเต็มมาในเรื่องของระบบขับขี่อัตโนมัติที่มีในเวอร์ชัน Performance แต่สำคัญครับ แรงม้ากับอัตราเร่ง 3.9 วิ0ถึง100ใน 3.9 วิ ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับรถ รถซีดานสไตล์สปอร์ตคันใหญ่ๆ คันนี้ที่สวยคันนี้อย่างเจ้า Neta S สำหรับวันนี้ครับเวลาหมดครับ แต่ที่สำคัญครับ เราสามารถไปดูรถ Neta S คันเดียวคันแรกในประเทศไทยได้ ที่งาน Motor Expo ที่กำลังจะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันนี้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนครับฝากครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันครับ วันนี้ต้องขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ